เป็นคู่พิเศษ เป็นคู่ไฮไลท์ นะ นักชกมุมแดงผ่านการชกมาสามหมื่นกว่า นะ คู่ต่อไปปรบมือต้อนรับ ฐาปณี สิทธิ์โขลงแก่ ใจเกินร้อยครับ อีกทีนึง ไปเลยลูกไปเลย นักชกมุมน้ำเงิน น้องใหม่ใจสู้ปรบมือต้อนรับน้องปีใหม่ตุ๊กตาหมีสิทธิ์อมรา สามยก สองพักสองสามยก แม่จับบาทสะบอตีแตกสะบอตีแตกสะบอ อ่าดูการเดินพี่น้องครับ สร้างสีสันแม่ดูตาครับดูตาครับ อ่า แล้วมางามด่าคนนี้แหละ โอ้โหเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเลยอย่าเพิ่งปล่อยเอาอีกทีหนึ่ง ขอเสียงเชียร์น้ำเงินดังๆหน่อยเร็ว ขอเสียงเชียร์ฐาปณีแดงดังๆหน่อยเร็ว ปีกองปล่อยเลยปีกองปล่อยหนูปีกองปล่อยเลย ตาเร็วๆถึงอย่านั่งซึม ทำงานต้องหูไวตาไว ท่านผู้ชมครับ มวยคู่นี้ เรามาดูการไหว้ครูนะครับว่าตูดใครจะมอนกว่ากัน เวลาเดินลูดเชือกไอ้ตัวไหนจะแอนกว่ากันดูนะครับโอ้โหคนยกป้าย คนยกป้ายลืมบอกชื่อเล่นไม่บอกอาจารย์แล้ว สิงสิทธิ์ภูเพชร แม่ วันนี้อาจารย์กุหลาบทำงานเป็นครับทำงานเป็นวันนี้ โอ้โหผมเปียตะวัดกับลูกของเปียครับ โอ้โห เปียมหาภัย นั่งยองยอง ระวังนักมวยไหลออกเด้ออีหนูเด้อ เออไหว้ครูว้าเหินต่ำเลยครับเหินต่ำ หนังกระติกยิ่งจักบาทสวะเนอะ สวยงามครับพี่น้องครับไหว้ครูสวยด้วยนะไหว้ครูสวยนะครับ อาจารย์กุหลาบเข้าใจทำงานครับ อาจารย์กุหลาบเข้าใจทำงานดูนะครับ สาวน้อยปะแป้งนะลูกนะ ถาปณีสาวน้อยปะแป้งนะลูก แม่น้องปีใหม่ได้เตรียมมองเอาด้วยน้องปีใหม่เอาด้วย โอ้โหดังทั่วโลกวันนี้ อาจารย์กุหลาบถ่ายทอดทางเพจเพชรน้องปีไปทั่วโลก ถ่ายถ่ายอาจารย์ประโมทประโมทหอยมุกติดด้วยนะนายอำเภอด้วยออกไปทั่วโลกกระเทยคู่แรกของเมืองไทยพี่น้องครับ กระเทยคู่แรกของเมืองไทยถ่ายเนียนๆอาจารย์กุหลาบถ่ายเนียนๆแล้วเอาพิธีกรระดับประเทศมาพากไปกันใหญ่เลยตัวเนี่ย เออ ขอบคุณครับถ่ายไหมอาจารย์เป็นคู่แรกของเมืองไทยถ่ายไหม เป็นคู่แรกของเมืองไทยอาจารย์เชื่อผมดิ แต่นี่ก็เขาเอาไปลงข่าวช่องเจ็ดติดตามด้วยนะ เอาไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้วปีกอง โอเคครับฟังกติกานิดนึงนะฟังนะฮะชกให้สนุก อย่าเตะกระจับกันเพราะว่ากระจับไม่มี อ่าดูเนี่ยแม่กอดสนิทเลยนะเป็นเพื่อนกันด้วยการแสดงพี่น้องกับการแสดง เอาสามหรือสองยกอาจารย์กุหลาบ สองยกพอมันจะหมดแห้ง สองยกพอ ตีไปควงหนุ่มๆเห็นควงนี้นะตอนนี้จะหมดยกแล้ว ยกที่หนึ่งของมวยคู่นี้ครับ โดนถามไปที่โดนแล้ว เวลาครับเอาสองนาทีพอแล้วเวลาสองนาทีพอยกแรก ดูเวลาด้วย โอ้โหคนนี้ได้เสียเลยเร็วเร็ว ไหนไม่จับ คู่แรกของเมืองไทยพี่น้องครับออกดังแน่นอนดังไปทั่วโลกแน่นอนคู่นี้ ดังทั่วโลกอาจารย์กุหลาบถ่ายดีๆไม่พลาดนี่โย นับนับนับ ตีกองหยุดก่อน สอง four six six ขมุม seven eight นับถึงแปดครับนับถึงแปดขมุมมาต่อเนื่องถาปณี ถาปณีต่อเนื่องกันแล้วโอ้ยมันยืนอย่างเอาจับบาทนะพ่อต่อเนื่องเลยเร็วปีกองปีกอง ปีกองคิดเร็วๆลูกปีกองเปิดเลย ยกมือบังมั่งนี่ยกมือบังมั่ง ยกมือบังมั่งเออ ยกมือบังมั่งเออ อ่ายกแรก หมดยกหมดยก พี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือมวยคนนี้ดังๆหน่อยเร็ว ขอบคุณครับขอบคุณที่ไม่ขี้เหนียวเสียงปรบมือครับ โอ้โหคู่นี้จะดังไปทั่วโลกเก็บเทปไปด้วยไปออกทุกช่องของประเทศไทย ขอเสียงเชียร์น้องปีใหม่น้ำเงินดังๆหน่อยเร็ว ขอเสียงเชียร์อีสาวแข้งหนักถาปณีดังๆหน่อยเร็ว นี่เธอ คู่นี้เธอจะน็อกเขาไหมเธอถาปณี น็อกครับ บอกแล้วบอกน็อกค่ะน็อกครับ เอาจะบาดคนลืมข้าวเสร็จแล้วเมื่อยเอาน้ำให้น้องเหมยก่อนน้ำนี้ยังลูกน้ำโอเคนวดขาหน่อยเอานี้ชื่อเล่นชื่อเล่น น้องโอปอปรบมือน้องโอปอคนงามหน่อยเร็ว ผมเห็นรอยยิ้มผมก็ต้องหลบแล้วเหรอฮะ ท่านผู้มีเกียรติครับ หมดยกจบคู่นี้ผู้ช่วยสมศักดิ์ จะมอบรางวัลพิเศษให้คนละหนึ่งพันบาทนะครับ แต่แต่ว่าตัดศูนย์ออกเหลือคนละร้อยครับปรบมือดังๆให้ผู้ช่วยสมศักดิ์หน่อยเร็ว มอบรางวัลให้คู่นี้ครับแหมกอดกันนานเหลือเกิน วันที่สิบจองตัวไว้ที่นี่นะ เอายกเดียวใช่ไหม อ๋อยกเดียวพออาจารย์อยู่ประมาณลูกมาอ่ะยกเดียวมาแล้วไปไปไปแจกกัน อ่ะเขาเอาให้ชกยกเดียวใช่ไหมอาจารย์ เอากี่ยกเอาอีกหรือเปล่าหรือไม่เอา อ๋อให้เงินก่อนแล้วค่อยให้ชกต่อเหรอ ให้รางวัลชกต่ออีกพอยัง พอแล้วพอแล้วเธอบอกเจ็บไหมเธอพอแล้วจะไหมเธอ
หนูเจ็บมาก
โอ้พอแล้วครับโอเคครับโอเคเอาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ครับเท่านี้เขาเจ็บ พูดต่อไปขึ้นมาเลยลูกพูดต่อไป